สบายดีเด้อพี่น้องจ๋า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลอยพี่น้อง มื้อนี้สิมาเฮ็ดซี้นแห้งเนาะ ตากแห้งไว้กิน เพราะว่ามันอากาศร้อน แม่น้องมวย ให้แม่น้องมวยซื้อซี้นหมูมามื้อเช้านี้ เนื้อหมูสดเด้พี่น้อง อันนี้นะ เขาเจ้าสิแบบคั่วมาลงตลาดเฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้นเด้ เนื้อหมูอ่อนเด้นี่ เฮาสิมาเฮ็ดแห้งแก้มือใหม่พี่น้อง มื้อนั้น
มากินแทนบักจอย
มื้อนั้นหมาไปกินเนาะ มื้อนี้ได้กินแน่นอนจ้อย เป็นคนเฮ็ดเองเนาะ
มื้อนั้นก็เป็นคนเฮ็ดเองแหละ แต่หมาไปกิน
เฮาสิตำใส่ขิงพี่น้องกับกระเทียมนี่
บ่ได้กินจักตอนซ้ำพี่น้องเอ้ย หมาไปกิน
อันนี้ซี้นแห้งหมูพี่น้อง
เนื้อหมู
ซี้นหลอดบ้านเฮานะ สาวหลอยมักโพด ตอนยังน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเข้าโรงเรียนเลยแบบว่าปิ้งนะ ใส่ปั่นข้าวได้ไปกิน ย่างไปกินโรงเรียนนะ มันมีเพลงเลยนะเพื่อนเนาะ
แม่น
เพลงหยังก็ซี้นหลอดเลย ยำกอดกอดอิหยัง บ่จื่อ จื่อฮ้องได้อยู่จ้อย
ร้องบ่ได้
ขิงกับกระเทียม มักใส่ขิง
ใส่ขิงมันจั่งหอม ขาดขิงบ่ได้ หอม
แต่ว่ามักใส่อันซี้นงัวมันสิเข้ากันคัก ซี้นกับขิงเนาะเฮ้ยเนาะ
แม่น ซี้นกับขิงนี่เข้ากันคัก คันซี้นงัวแฮงหอมพี่น้อง คันบ่มีขิงแม่นบ่อยากแซ่บ บ่อยากหอม คันเนื้อ
ตำแล้วเรียบร้อย
ตักมาใส่ หมักใส่กับเนื้อ แล้วก็ไปตาก
หมักตามใจ ใส่ เอื้อยเราเฮ็ดซอยไว้เรียบร้อยพี่น้อง
ใส่เกลือลงไปแล้ว
มาบ่ทันตะกี้เฮาสิมานั่งซอยนำกันสองคน พอดีลอยไป
ผงนัวลงไปแล้ว
ใส่ผงนัว ใส่เกลือ ใส่รสดี
รสดี
ปรุงตามใจมักอะไรพี่น้อง ใส่ทุกอย่าง
ซอสหอย
เดี๋ยวไปหาให้
ซอสหอย ขาดบ่ได้ ซอสหอยพี่น้อง
มันแซ่บ น้ำตาลบ่มักพี่น้องบ่ใส่
แม่น ทางนี้ เนื้อมันสิหวานใส่น้ำตาล ขยำ
เฮาก็สิมาขยำให้มันเข้า
ไว้ปิ้งกินตอนเช้าเนาะ ในยามไปเฮ็ดเวียกอีหยัง
เฮ็ดไว้
มันปิ้งง่าย กินง่าย
กินกับข้าวเหนียว แจ่วมะกอก
อยากยามใดก็ปิ้งเด้พี่น้อง
หมูแดดเดียว
แป๊บเดียวได้กินเนาะ คล้ายๆ คือปลากระป๋องนั่นแหละพี่น้อง เปิดฝากินโลด
สะดวกสบาย หมูอยู่บ้านสาวหลอยโลละ 140 บาทพี่น้อง อยู่ไทยโลเท่าใดเนาะ เรียบร้อย
เรียบร้อย หอมมันขิงขนาดพี่น้อง หอมคักเนาะ เรียบร้อยแล้ว
คือสิพอ
พอละ เอาตากไว้มันเค็มเลย เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง หมักไว้ 30 นาทีจึงเอาไปตากเนาะ
จ้อยบ่ทันได้กิน
นี่ หมักไว้ 30 นาที ตามสูตรกับแนวนี้แหละพี่น้อง ไผมักเค็มมักจางก็ใส่ลงไปเนาะ แล้วก็เอาไปตากแดด
เสียงแม่ใหญ่กล่อมหลานคือมาเยือกเย็นกะด้อกะเดี้ยแท้พี่น้อง เป็นตานอนหลับอยู่บ่นั่นนี่ โอ้ย โอ้ย นอนน่ะแม่ มันจะไปสินั่งเฝ้า มันจะนอนก็นอนโลด มันบ่นอน มันหากะตื่น มานอนเล่นจังซั่นแล้ว แต่เก่านะ บ่ายพุ้น นอนโลด เจ้าอยากนอนกะ เพิ่นกล่อมหลานนอนจะมาเยือกเย็น ว้อยว้อย <laughs> ลำให้ฟังได้แม่ แต่เฮิงแล้วเจ้าบ่ได้ลำให้ฟังเด้อ
หลานก็นอนฟังอยู่
เฮ็ดอิงเต่งอยู่เว้ย หลานกะ หมาน้อย
เริ่มเป็นห่วงกันแล้วนี่
แนมหานั่นหานี่แล้วก็ฟัง
ชุดแบบนี้ใส่สบาย
นอน
ตัวราคาถูกนะ ใส่ม่วน ราคาแพงอีก
แล้วก็ยาม
ผ้าเนี่ย
มันเป็นตาใส่ ยามฮ้อนมาใส่แบบนี้
เย็น
เขาว่าฮ้อน
อีหยังแพคือเอาไปใส่ทางหลัง มันคือบ่ออก เฮ็ดยุ่มๆอยู่ เอาออกเวลานอน มันฮ้อนผ้าเนี่ย ผ้านี่ ผ้าอ้อมมัสลินนี่มันเย็นผ้านี่ เฮาขณะนอนแล้วเฮาเอาออก ผ้ามันยุ่มๆอยู่ มันมุ่นมัดไปแล้ว
ออกมาสิบ่ให้ซักเอาไว้เลย บ่เบิ่งลูกไม่เอา
บ่เอาก็ยัง ไม่เอาก็ยัง ปะโลด
บ่ให้
ปะโลด ปะโลด ไปสอบเพิ่น
แหงนเบิ่งเขาอีก
เพิ่นบ่ค่อยมา
ดึงออกให้แน่เฮ้ย
ดึงแน่
มันยุ่มๆอยู่เฮ้ย
เสื้อก็ยุ่มๆคือกันนั่นแหละ
อ่ะ นอนลง อ่ะ นอนเลย มาฮอด 2 เดือนแล้วเด้ เป็นหมาแล้วนี่
เดือนหน้า
หน้าก็เริ่มไข้ หน้าเพิ่นแดงนั่น นมกัดจักขี้ฝุ่นแล้วมันลมให้เนาะ จักฝุ่นจักอิหยังละอองมันนั่นแหละ หลายอย่าง
หน้าแตกพี่น้อง หนาว
บ่ได้แตกได้นะ
หน้าออกเกล็ด
มันคือหัวไปนะแม่ เอาใหม่ดู
มันจะไปเลยเนาะนะ
เอาหัวตรงดูแม่เอาหัวตรงๆ
มันเบิ่ง เบิ่งลูก เลี้ยวเบิ่งอูลูก เลี้ยวเบิ่งนี่ นี่ นี่
เพิ่นอยากนอนหลิ้นจังซี่แล้ว สวัสดีค่ะ หนูชื่ออลิสค่ะ ได้ยินเสียงแม่เริ่มแล้ว ตาสั่งเด้ เนาะ พี่เจ้าคือยิ้มผู้เดียวหูเนาะ หั่นนะ
อย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ยแล้วหัวมันเนาะ เสียงตก
พักเบรกตัดมานี่ สาวหลอยสิตำบักหุ่งเนาะ ตำให้ทุกคนกิน กินกับปิ้งพี่น้อง ตอนเที่ยง พอมันเที่ยงอะพี่น้อง ไปอาบน้ำมา บักหุ่งเหลือเมื่อวานนี่ เอ้า มีคิดว่าจอบ เห็นอยู่ยาย เห็นเขียนไหมลูก
เห็นอยู่
ฮ้อนอะไรมึง มะกอก ใส่มะกอก หมากเล่น มะนาว ใส่เบิดทุกหมาก แซ่บได้มะกอกเนี่ย ใส่หลาย ให้สาวบุญซิมเด้อ น้ำลายแตกเลย อยากเลยพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บ เฮ็ดหยังกัน เสียงคุณยายเปิดธรรมะ สาวบุญซิมดู เอานี่ พอดีอยู่ เอามา เป็นอะไร เอาเจ้าของซิม มันเค็มอยู่ เค็มอยู่
พอดีแล้ว
พอดีบ่ พอดีก็พอ ตักเสิร์ฟเลย แล้วเรียบร้อยพี่น้อง ตำบักหุ่งกินกับปิ้งลิ้น กินกับผักสลัดเนาะ แล้วก็มีลูกชิ้น ไปยายย่อไป ไปกิน แดดขนาดเลย เดี๋ยวสิไปตากซี้นแห้งพี่น้อง มันอากาศแดดจังซี่เนาะ ตากจักแดดหนึ่ง พอดีบ่
ได้อยู่ ก็บ่เข้มข้นเท่าใด นัวหน่อยๆ
เขาใส่เกลืออีกแก้วบ่นะ แดดสิเบิดแล้ว ปลาตอนใหญ่แท้ เอือบแบบบ้านเฮานี่ ทางเหนือเขาเจ้าสิใส่หมากแคนเลยพี่น้อง หมากแคนกับหมากหมาดนี่คือกันบ่ บ่
บ่จัก
ข้อยว่าอันเดียวกัน ไว้ปั่นยามเช้า น้องทำมักๆ เลยพี่น้อง ซี้นแห้ง ปิ้งไปโรงเรียน คือเห็นสมัยสาวหลอยยังน้อยเลย
พออยู่ดอก ตากถี่ๆ เอา มันแดดดีอยู่
เฮือนน่ะมี เป็นแยงเลย เรียบร้อย ตากซี้นแห้ง แก้มือใหม่
หมาเอาไปกิน
มันก็แซ่บของมันเลยเนาะ ซี้นก็ซี้นงัวเด้ เมือบ้าน
เมือบ้านกับเมียวันพู้นเด้ ตั้งแต่ 10 โมงพู้นมั้ง
พอ
พอบ่
มันเบิดแล้ว นี่ ก็สิไปตาก ไป
ระวังตกเด้อ
ใช่เลย
เด้ไม้นี่
ไม้อีก
นี่แล้วไม้นี่ นี่ นี่ไม้นี่ เขาตากอยู่นี่กันแล้ว นี่ตัวนี้
ถ่ายรูปดู
นี่ นี่ตัวเทิงอ่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง มันบ่เห็นซี้น
ถ้าตกลงนี่ก็บ่ได้กินได้สิบอกเอ้ย มันตากก็พอตากอยู่พี่น้อง อยู่นานบ่มีอัน
เลย หมาเตรียมซ้อม
ซี้นแห้ง ของโปรดแม่เลี้ยง อ้าว บัดจะเมือสิตากให้เด้อเอื้อย ไว้กิน อันจัก 3 โลนี่ ตากไว้ไว้กิน เรียบร้อย มื้อแลงถ้าเหื่อแดดเดียว ไว้ทอด
หมูแดดเดียว
พี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาฮอดนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อ พ้อกันคลิปหน้า ฝากเป็นกำลังใจ ฝากเบิ่งคลิปให้เฮานำแน่ สบายดี
สบายดี
ตามันอยากหลับแฮง พี่น้อง ไปหาเสื่อบจักบาทก่อนนะ